สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี นี่กะขนมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้าวเนาะนี่ ยังบ่ทันเอาขึ้นเล้าเด้นี่ เพราะว่ามันเป็นมื้อวันศีลก็เลยบ่ได้เอาขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามากองไว้นี่ก่อนเนาะ อาหารมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาลงบ่ตอนนี้
แกงไก่ใส่ดอกแค ตำบักหุ่ง หมูหยอง อบงัวบ่แม่น หรืออบหยัง กินกับลูกพี่ขนข้าวเนาะ
จินดาคือสิบ่หิวข้าวเนาะ
บ้า เฮาลดอยากอยู่
บ่ได้เวียกอีสัง พอได้แต่ไปขนกระสอบ
ไปสิ <laughs> โอ้ย ไปฮอดกึกแล้วก็ไปเอาอีก อีพ่อไอ้ค่ะ ว่า เต็งว่าแล้ว ห้าสอบนี่พอดี เพิ่นว่า พอดีเพียง อะไร
เอาอีบอกกระโตกนี่
ลองดู
บ่ายไปหาบ่าย
ไข่ต้มก็มีเนาะบัดนี้ อ๋อ
ใส่แล้ว
แล้ว เออ เยอะเอา
นั่นมันแซ่บ
และกล่องคือบุบๆ ว่ะ บ่มีมันเข้า
แค่เขาก็บอกเขาก็นั่งอยู่เนาะ เตียงสองเตียง นั่งสอง
มาเด้อ ไปสู่ทุกคน ข้าวเที่ยง หลายอย่าง ตำใส่กล่อง ปรึ้งลงค่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง แกงไก่ แกงเป็ด
ไม่ต้องมีแกะ
ฮะ ไผ แต่ว่าแม่นเฮา
เอาขึ้นก็หมากกระถินนะ
นี่หมากแต่
แล้วนั่นเลย
เลยใส่
เตรียม
ถามเขาก็ถามเขา
มันสิฮู้ยังอีดา
เฮาบ่ได้ไปนา
ไปฮอด
ฮอดยัง ย่างจึกเลยก็ไปอีกไป เอาอีกไป แรกๆ ก็จอดอยู่แรกของงัว เดี๋ยวช่องจอดที่เช้า
เฮ็ดหยังก็เท่าเจ้า เอาแยงไป
กระเตาะ ใส่คนเขา
กินได้ลงนะ
หืม
กระเป๋าเขาบ่ขึ้นเนาะ
เอาออกถ้าอันออกนะ ตำหูมาหา ที่เคยเคย
เขากำลังลุก
เทิงแล้วบัดนี้
เราสิกินเหรอ
ใส่บาตรทั้งคู่
มันอยู่ตามหู
เดี๋ยวบ่อายดอก
บ่ต้องเกรงใจไปเลยนนเลย ไปเกี่ยวข้าวไปไว้หลัง เกี่ยวข้าวอ้ายเลยเนาะ บอกอีแจวนะ เอาข้าวเหมามากินเขาบอกว่า
กับเกี๊ยวนะพุทธแบงนะบอก
มาเห็นข้าวเหมาที่มะพร้าว
มึงมากินหนึ่งกิน
เต็มน้ำ
ไม่ยังก็งงๆ เนาะ นะคะ อันนี้งงๆ ยังไงวะ
หมู หมูหยอง บอก
ยังคงความ
บ่อยากให้มันกินข้าวหลายไปจ้ะ
เป็นคนปั่นหน้าเขา
น่ากลัวเนาะ คือสิไว้ถ้าลำเนี่ยคำนี้
ครับผม
ก็สิไว้เลยเนาะ ทั่วไปคนเดียว
ทางปั่นตัวใหม่ ทางปั่นบ้าน ก็บ้านมา
บ้านนี้
เขาว่าให้ซื้อกูแล้วว่านี่คือว่า
เอาแกะ กูอะไรไป
ลงแลคัน คน
ออกเรื่องบ้านเหล่าบ่ ออกเรื่องมารถกันบ้านเหล่าบ่
ปั่นบ่นะ
สาวตะวัน
บักอันนั้นนี่
สาวตะวันเหรอวะ
ปั่นแล้วบ่
บักไปช่างส่งรถมานำ กัน
โต
ปั่นแล้วใช่ไหม
ใครแก
โจ
ปั่นทางกลาง
คุณอยู่สูง
อ๋อตัวมัน
ปั่นแล้วใช่บ่ผม
ยัง
บ่ได้เกี่ยวกับคนปั่นเนาะ
งานคน
มันตกแล้วอยู่ปั่น
มันก็มายามเบิ่งเรื่องอะไรก่อน หรือว่ามาถาม
ไม่
เอานะ
มาบอก
คนนั่นแหละ เจ้าจะโหลดเจ้า
เออ วางช่องโหลดตามเลย
ไปทางใดบัว
ร้องไห้บอก
ตลอดทาง
ก็ออกตลาดประธานแล้วก็ นำทางมาทางออกไปประสาท เคยไปอยู่ แล้วก็ฮอดกกขออยู่ กกขออยู่ นาอาไปฮอด จังหนาจานดอก
ถุงมาโยกแก่เขา เขาเจ้าแก่มาทางใดสา
บ่ได้ไปทางกกขอ
ไป
ไปบ่ได้ เขาเจ้าเกี่ยวบ่แล้ว
เอาก็เวิร์กมาถือทางมาได้นะ บ่แม่นนะ
เขาเพิ่งแบกห่วงหัวเลยก็เป็นเนาะ
ปลาลักษณะ
ไปไทยแล้วนะ อะไรที่ไปเช่านะ
เออ
ไปหาหน่อย
ไทยอยู่บ้านแบก
คนแบกรถไถแล้วมันก็เก่งเติบแล้ว
โอ้ มันเอาก้าใส่เลย อันเข่ง อันกระสุนยังได้
กระสุนจะล้างรถ ไม่เคยเห็น
แดง
ไอ้ที่บัว
แล้วก็คุณ
ทางนั้นแกงอะเบิดเนาะ
ไป เอาในหม้อเบิ่งนะ เน่า
บ่เบิ่ง บ่ได้เน่า
ลงมาพัก
ใช่ ที่คนกินเหลือ กินเหลือหรือว่า
วันศีลสิขาหมูอยู่ อยู่ในไทย ถูกต้อง ถืกวันศีล แต่ได้ขาหมูหน่อยสิกินแล้ว ทำนาแล้ว
อ้าว ใช้งานเริ่มบ่
เริ่มห้องแล้วนะ
มาเลย ลืมเห็น
นะ
กินข้าวมา
เอาติบข้าวลงมาไว้
อำลาพาจากเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เบิดเนาะ หิวแฮง หิวข้าว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดมากระดิ่งนำ แซ่บบ่วะคะ
แซ่บปานใดตำ แซ่บปานใดตำ
บ่แซ่บหักเบิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่แซ่บหักเบิด
โอ้ย กินไปสิอยาก
โอ้ย ว่าวันนั้นเนาะ ไปแล้ว ไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดมากระดิ่งนำเนาะ ไปแล้ว สบายดี